สว in ัสดีคร uh ับผมอยู่เกมฮอนครับอยู่กับฮิโลโคนนอสไปไปเล่นไหนดีเนี่ยเล่นบนอแกนดโอ้ยอยู่ถึงแล เกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แมตดีมาเริ่มนมชูชอ

โอ้โหลูมูนเจ้าผมเลยวะ <c oughs> มูนจะเล่นผมเลยวะ <c oughs> มูนจะเล่นนะอย่างเงี้ยมูนจะเล่นนะ <c oughs> ลาล่างนี้น่ากลัวครับแปลกไงก็ไม่รู้ ยี่ก็ตุกอะไรไว้เนี่ยตัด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 โอ้ลางแล้วลางแล้วลางมือหนึ่งมาแล้วครับ เล่นวาวว้าวว้าวว้าลาจะเล่นผมแล้วเย็นวิทผมเอาไม่ได้ แล้วยี่สิบสองแล้วนะ <c oughs> <c oughs> ลูกสตันโอ้ไม่สตันเลยวะสตันโอเคยอดด้วยพสองถุงวุ้ยกลับก่อนกรอบก้อนคอมพับคอมรับ,รบโอเคเพื่อนให้เลือดอยู่ครับเพื่อนให้เลือดอยู่โอ้ยซับอย่างนี้อย่างชอบเลยครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่นั้นไม่ไม่นั้นไม่นั้นโัวไล่าเก็บคะแนนน่าจะเอาอ่ะน่าจะเอาอย่างเงี้ยเลื่ละเมื่อกี้ถ้าไม่มีแอปเปิลผมตายนั้นอะ พอดีผมกดแอปเปิลพอดีไงในมูนมูนปีนมูนป <N> ีนมูนปีนเกลครับมูนปีนเกลร้านอยู่ในป่านะ จบเลยไอ้ล่ามาสตันอีก the time. Okay. ลาา,ลลาได้เลยถ้าจังหวะมันเป็นนั้นเพราะลามันมันปอกแล้วมันอยู่ในปานะ่าตลอดไงมันไ,มไปไหนหรอก <c oughs> ไอ้กองหลังแม่งรับทัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วนก็เล่นมาเลยมาอ้า ชิปเปอร์คิวห้ตัวหรอนเฮ้ยกองหลังไม่รับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรนะั <S <S ่วกันเลยด่วนศัตรูหายไป Ты 哦。Oh.

ม,มีเพื่อนจีโมโทครับเอมโมโต

เจอกันเจอกันกนี่หมูลิคิวอะน่าจอชีวิตเดียว เอาละเจอกัน up. si clip đi qua khắp Như nhìn ở lăng bát này điều ạ, tẩu

con subscribe cho kênh Ghiền ก๊งใต้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบตะกอไปรอตะกันแบบต่วนจีมันีจ๊า <Billie S 2> 12 12ไม่ทันเลยครับขอขอพระขอฟ้าเพื่อนเพื่อนจะให้ไหม มีมี b คบครับผมครอบสวยมากครอบสี่เลยแต่เกลื่อนเขาไม่ทัน

ผ่านกันบิคลีย์บีหน่อยฝนตกไมื่อกี <t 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 ้ต anyway> ่อมาหวานนะครับต่อมาหวานตรงนี้ขอมัแก้ก่อน quyền buộc càng đâu ว้าวว้วววสามลุมหนึ่งเอาผมไม่ลงครับคิดดูกดผมให้ลงแค่นั้นเองสแมกดาวผมจะเจอผมสวน <laughs> เ h a n k ค o u ผมครับฟาฟาด้วยครับ

ผมจบไปที่สกอร์หนึ่งนะค่าา3ตาย3ิคห้5นะครับไว้เจอคลิปหน้าเล่นตัวอะไรจะเป็นตัวอะไรสายอะไรเดี๋ยวว่ากันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์แล้วก็กดกระดิ่งให้กำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวๆปิดท้ายหน่อยปิดท้ายสักห,ห,หน่อยได้ไหมวะปิดท้ายสักหน่อยได้ไหมต้องมีคนซ่อนหน่อยอ่ะเออไม่ได้ครับโอเคครับไม่เจอครับผมคลิปหน้า